น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปักการัง น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า BMW นะครับ 310 GS นะครับผมนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาติดสปอตไลท์นะครับ ให้กับเขาสักนิดหนึ่งนะครับนะ เพื่อช่วยในการเดินทางนะครับ บางทีเนี่ยผมก็ ไปขับรถเล่นนะครับ บางทีก็ ติดเวลาค่ำกลางค่ำกลางคืนบ้างนะครับนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาเสริมสปอตไลท์ให้เขานิดหนึ่งนะครับนะแต่ว่าชุดสปอตไลท์ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ ผมได้มาจาก Shopee นะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างดีนะครับ ก็สั่งมาจากเมืองจีนนะครับนะ ทั้งชุดนี้อยู่แค่ประมาณ 400 กว่าบาทเองนะครับนะ แต่ว่า เรื่องคุณภาพนี่ผมยังไม่รู้นะ <laughs> ก็ ลองซื้อมาดูนะครับนะ มาลองเล่นดูนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับนะ แล้วก็สปอตไลท์ตัวนี้เนี่ยจะมี2 step นะครับ สามารถที่จะเปิดไฟขาวได้นะครับ แล้วก็ไฟเหลืองก็ได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปดู คลิปวิดีโอนะฮะของตัวสปอตไลท์ชุดนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเดิมๆนะครับ มาจากศูนย์เลยนะครับนะ ผมยังไม่ได้ติด crash bar นะ จะมีแค่ชุดนี่ครับ ชุดกันล้มล่างนะ ที่เขาแถมมากับศูนย์นะครับนะ มากับรถเลยตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับนะ ส่วน crash bar ข้างบนพวกนี้เนี่ยกันล้มข้างบนเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่นะครับนะ ก็เลยไม่มีที่จะติดตัวชุดสปอตไลท์นะ ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ติดที่ก้านไฟเลี้ยวนะ นี่นะครับเพื่อนๆนะ อยู่นี่นะครับนะ ตัวนี้เนี่ยผมเอามาติดให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับนะ ว่า ผมต้องการที่จะติดไฟสปอตไลท์นะครับ ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อารมณ์จะประมาณนี้นะครับนะ นี่นะครับนะ ตัวนี้เป็นตัวยึดนะ ผมต้องซื้อต่างหากมานะครับนะ ชุดหนึ่งก็ประมาณ 65 บาทนะครับนะ เราก็ซื้อมา 2 ชุดนะครับนะ เอาไว้ยึดตัวฐานหลอดไฟแบบนี้นะครับนะ ตัวนี้จะมากับชุดหลอดไฟนะครับนะ อยู่ในกล่องนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกัน อีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็ก้านไฟเลี้ยวจะมี2ด้านนะครับนะ ฝั่งนี้ผมยังไม่ติดนะ ฝั่งนี้ผมติดเพื่อที่จะถ่ายเพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะแต่ผมคิดว่าการใช้งานจริงอาจจะมีสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับนะเพราะว่าเท่าที่ขับดูเนี่ยความเร็วสูงๆเนี่ย การไฟเลี้ยวเนี่ยจะสั่นนิดหนึ่งนะผมเลยพยายามที่จะติดเข้าไปใกล้ๆกับตัวโคนนะตัวโคนของการไฟเลี้ยวนะเพื่อลดการสั่นอาจจะช่วยได้เล็กน้อยนะครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปลองใช้งานจริงดูก่อนนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับนะถ้าไม่ work ก็อาจจะย้ายไปติด ด้านล่างตรงนี้แทนนะครับนะ ก็ยังพอติดได้อยู่นะมีมุมให้ติดอยู่นะครับแต่ว่าแสงอาจจะ ต้องลองปรับจูนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวไปดูตัวสปอตไลท์นะครับที่ผมได้มาจากจีนนะครับผมนะว่า มันจะ ตรงกับในวิดีโอหรือเปล่านะครับตรงกับ รูปภาพที่เขา นะ โฆษณาหรือเปล่านะครับนะ โอเคเพื่อนนะก็เดี๋ยวจะพามาดูตัวชุดสปอตไลท์นะครับ ตอนที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยมันจะมีอยู่ให้เราเลือกอยู่2อย่างนะครับก็คือ1ก็คือตัวชุดสปอตไลท์นะครับ2ก็คือชุดที่เป็นสายไฟสำเร็จรูปนะครับนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สามารถที่จะเดินสายเองได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสวิตช์ปิดเปิดเองได้เนี่ยแบบนี้ นะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อชุดนี้นะครับนะชุดนี้เป็นชุดสายสำเร็จนะครับนะคือข้อดีของชุดนี้ก็คือเขาจะ wiring มาเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็จะมีสวิตช์2ทางนะครับนะ2 step นะครับนะ ถ้าอยู่ตรงกลางนี่คือปิดนะครับนะ แล้วก็มีไฟขาวไฟเหลืองนะครับ2 step นะครับผมนะแล้วก็จะมีฟิวส์มาให้เรียบร้อยนะครับฟิวส์ผมเปิดดูแล้วครับนะน่าจะ30 แอมป์นะครับนะ ก็ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่169 บาทนะครับนะ ผมก็เลยซื้อมาเลยนะครับนะเป็นชุดสำเร็จของเขาเลยนะครับนะแล้วก็มีหัว มาให้เรียบร้อยนะครับนะเตรียมเสียบ เข้ากับตัวชุดหลอดไฟได้เลยนะครับนะเข้าสายเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับนะที่เหลือเราก็นะครับเนี่ยเอาไปใส่ไว้กับ ตัว แบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับนะตัวนี้เป็นขั้วแบตนะ โอเคครับก็เดี๋ยวให้ดูชุดสปอตไลท์นะนี่ ตัวนี้ก็เป็นชุดสปอตไลท์นะครับที่ได้มานะครับกล่องก็ค่อนข้างดูดีนะครับนะในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะให้ดูนะครับนะ ตรงนี้จริงๆมีถุงพลาสติกนะผมแกะออกมาแล้วเพราะว่าผมเอาไปยึดเข้ากับตัว รถมอไซค์ไปแล้วนะครับนะตัวหนึ่งนะตอนนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็จะมีพวกชุดน็อตพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เองก็จะมีชุดที่เป็น หลอดไฟสปอตไลท์นะผมให้ดูนะครับนะเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับนะดึงออกมาก่อน โอเค นะครับก็นี่ครับโคมประมาณนี้นะครับนะหลอดไฟประมาณนี้นะครับนะเราก็ยึดประมาณนี้นะตามรูปเลยนะครับเนี่ยรูปเป็นแบบนี้นะครับนะ แบบนี้เลยนะครับนะ นะครับแล้วก็ เบื้องต้นนี่ผมลองจิ้มแบตดูแล้วนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะแต่ว่า จริงๆตอนนี้ต้องบอกเพื่อนว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ย เขาเป็นสายเปลือยมานะผมใส่หางปลาเองนะเพราะว่ามันจะต้อง เชื่อมต่อกับตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆนะ ผมก็เลยใส่หางปลาเพื่อที่จะจิ้มเข้าไปในนี้นะครับนะ มันจะสามารถ ใส่ได้พอดีเลยนะครับนะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมนี่แบบนี้นะ นี่มันจะเข้าตรงนี้พอดีเลยนะครับนะอันนี้ก็ modify นิดหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีชุดนี้นะครับนะ ชุดหางปลาอย่างเงี้ยนะครับหางปลาที่เป็นแฉกอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตัดสายปอกสายชุดนี้ก็ตัดสายปอกสายนะครับแล้วก็จับตีเกลียวนะครับนะแล้วก็พันเป็นเทปดำเอานะครับนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าทำแบบนี้มันจะเรียบร้อยกว่านิดหนึ่งนะครับนะอันนี้ผมโมมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับก็ตัวนี้ก็จะมี หลอดไฟแบบนี้ นะ ตัวหลอดมันก็จะมีแผงวงจรนะอันนี้ผมแกะดูแล้วนะครับข้างในจะเป็นแผ่น อิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นแผงวงจรนะครับน่าจะเป็น สำหรับเล่น step ไฟนะครับไฟขาวไฟเหลืองนะครับนะ แล้วก็ไอตัวชุดหลอดไฟชุดนี้นะ สปอตไลท์ชุดนี้นะครับเขาเคลมว่า อยู่ที่ 88 วัตต์นะครับนะความสว่างอยู่ที่ 1,800 ลูเมนนะครับนะ ค่าความสว่างอยู่ที่ 6,000K นะครับนะแสงขาวนะครับนะ ก็มีพัดลมระบายอากาศนะครับนะ ถ้าตามในคลิปวิดีโอนี้คือสามารถใช้น้ำได้เลยนะครับตรงนี้เป็นพัดลมนะเพื่อนนะ ช่วยระบายความร้อนนะครับนะครับเรื่องความทนทานก็เดี๋ยวต้องไปลอง test ลองใช้งานดูอีกทีหนึงนะครับนะตอนนี้เห็นว่ามันน่าสนใจดีนะครับก็เลยลองซื้อมาติดตั้งดูนะครับจริงๆก็ ตั้งใจจะไปติดกับตัว Yamaha Spark <laughs> แต่ว่า เผอิญว่าเจ้าคันนี้ยังไม่มีเลยแล้วก็ใช้งานบ่อยนะครับขับอยู่ทุกวันนะครับนะก็เลย ขอยืมมาติด เจ้า 310 GS ไปก่อนนะครับนะ ก็ เดี๋ยวผมจะไปใส่ขาตัวนี้ให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะไหนนะขาไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่นะนี่อีกข้างหนึ่งนะเมื่อกี้ผมติดตั้งไปหนึ่งข้างแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมไปติดตั้งอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว อาจจะต้อง เดินสายไฟนะครับนะ เข้าไปที่ขั้วแบตนะแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับนะ เมื่อกี้ลืมบอกราคาเพื่อนนะครับนะสำหรับเจ้าสปอตไลท์ชุดนี้นะครับนะมีอยู่2ดวงนะครับนะนี่นะครับนะก็ชุดนี้เนี่ยกล่องนี้นะครับนะเซตนี้นะครับนะราคา259บาทนะครับนะราคาดีมากนะครับนะก็อันนี้สั่งมาจากจีนนะครับนะไม่ได้สั่งในไทยนะครับนะถ้าสั่งในไทยก็อาจจะมี บวกอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะ นะครับ ชุดสาย169นะครับชุดสปอตไลท์นะครับ259นะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ จำเป็นต้องมีสั่งซื้อเพิ่มนะครับนะต่างหากนะครับนะ เป็นชุดขายึดไฟสปอตไลท์นะครับนะตัวนี้ผมซื้อมานะครับนะผมดูในเว็บว่ามันเป็นของ Motowolf นะครับนะราคา65บาทนะแต่ผมซื้อมามันไม่มีโลโก้ไม่มีปั๊มนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า ใช่ของแท้หรือเปล่า <laughs> นะแต่ว่ามันเขียนว่ามันเป็นของ Motowolf นะครับนะราคา65บาทนะครับนะก็ซื้อมา2ตัวนะครับตัวหนึ่งก็ยึดที่รถเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปยึดนะครับนะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมคลี่สายไฟชุดนี้ให้ดูนะสายไฟชุดนี้นะครับนะ สายไฟชุดนี้เนี่ย จะมี2เส้นนี้นะครับดำแดงนะครับไป ใส่ที่ขั้วแบตนะครับบวกลบนะครับนะ ครับหลังจากนั้นก็จะมาผ่านฟิวส์นะครับ30 แอมป์นะครับ สายนี้ก็จะวิ่งมาที่1เส้นนะครับมาที่สวิตช์นะครับ มาที่สวิตช์1เส้นนะครับนี่นะครับนะ แล้วก็อีก2เส้นนะครับ นี่2ชุดนะครับ ไปที่หลอดไฟสปอตไลท์นะครับทั้ง2ดวงนะครับนะก็ ถ้าใช้ชุดสำเร็จเลยนี่ก็ค่อนข้างง่ายนะครับเราแค่เดินสายซ่อนสายเข้าไปในตัวรถอย่างเดียวนะครับนะง่ายมากนะครับอ๋อแล้วก็จะบอกเพื่อนว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่า มันต่อตรงเข้ากับตัวแบตเตอรี่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถที่จะเปิดปิดได้ตลอดเวลานะครับนะ บางท่านเนี่ยอาจจะโมนิดหนึ่งนะครับไปต่อผ่านตัวสวิตช์กุญแจนะครับถ้าบิดกุญแจแล้วเนี่ยถึงจะเปิดไฟได้ ก็ลองศึกษาวิธีนะครับนะในช่อง YouTube หลายๆช่องก็ทำให้เพื่อนๆดูนะครับนะแต่ว่าของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อตรงเลยนะครับนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ย ผมใช้ส่วนตัวแล้วก็ ไม่ค่อยได้ไป จอดในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะ มากสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะนั้นก็เลยไม่กังวลว่ามันจะมีใครมาโดนหรือว่าใครจะมากดเล่นนะครับนะ ก็เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนแล้วกันนะใครอยาก ต่อผ่านสวิตช์ กุญแจมอไซค์นะครับ ก็ลอง หาวิธีดูนะครับนะแต่ของผมนี่จะต่อตรงเลยแล้วกันเนาะอ่ะไปครับนะเดี๋ยวผมไปติดตั้งตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวขอแก้รายละเอียดนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่แจ้งเพื่อนๆไปนะครับว่าตัวสเปคที่เขาเคลมไว้เนี่ยเขาบอกว่า 88 วัตต์นะครับตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสเปคที่เขียนในรายละเอียดนะครับในส่วนของ คำอธิบายนะครับที่ Shopee นะครับแต่ว่าพอผมมาดูที่กล่องแล้วเนี่ย เขาบอกว่าวัตต์เขาแค่20 วัตต์นะครับไม่ใช่88 วัตต์นะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะ20 วัตต์นะครับเพราะว่าหลอดเล็กด้วยนะครับนะ88 น่าจะไม่ถึงนะครับคิดว่าวัตต์จริงน่าจะอยู่ที่20 วัตต์นะครับต่อหลอดนะครับ แล้วก็แสงตอนแรกนะครับใน Shopee นี่เขาเขียนอธิบายว่า 1,800 ลูเมนนะครับ ตรงนี้เนี่ย 3,000 ลูเมนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น2หลอดนะครับรวมแสงนะครับจะได้แสงถึง 3,000 ลูเมนนะครับนะอายุการใช้งานก็ประมาณ 30,000 ชั่วโมงนะครับนะ กระแสที่ใช้ก็ 1.3 แอมป์นะครับนะเพราะนั้นฟิวที่ติดมา 30 แอมป์นี่น่าจะสบายๆครับนะ ก็โอเคนะครับนะคิดว่าสเปคน่าจะตามกล่องน่าจะถูกต้องมากกว่านะครับเพื่อนๆเอาละเพื่อนนะตอนนี้ก็ ติดตั้งตัวไฟสปอตไลท์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ทั้ง2ด้านนะครับนะแบบนี้เลยนะครับ นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ปรับองศานะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป test แสงก่อนนะครับแล้วค่อยปรับองศาว่า จะประมาณไหนนะครับนะ ตอนนี้สายไฟก็ผมซ่อนเข้าไปข้างในนี้นะครับนะ ข้างในนี้นะครับนะ คิดว่าเรื่องซ่อนสายน่าจะไม่ยากนะสำหรับเพื่อนๆนะครับนะก็หาช่องแล้วก็ แย่ๆเข้ามานะครับนะแล้วก็เดี๋ยว จากชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อตรงเข้ากับขั้วแบตนะครับนะบวกลบนะครับนะ ก็เดี๋ยว ไล่เปิดช่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาสายมาออกทางนี้นะครับนะแค่นี้ก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับนะ โอเคครับนะเดี๋ยวผมไปเดินสายต่อก่อนนะครับ เอาละครับเพื่อนนะตอนนี้ผมก็ไล่สายเสร็จแล้วนะครับนะสายจากหลอดไฟเนี่ยนะผมซ่อนเข้าไป ในตัวรถนะผ่านแฟริ่งตรงนี้เข้าไปนะ เข้าไปในห้องเครื่องข้างในนะ แล้วก็ นะครับวิ่งเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับนะเก็บสายเรียบร้อยนะครับพัน cable tie เรียบร้อยนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะ หมอกแค่2เส้นครับดำแดงนะครับนะที่เหลือก็คือ เข้าจากตรงนี้ซ่อนตรงนี้หมดเลยนะครับนะแล้วก็ ออกมาเป็นดำแดงนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะจำเข้า ที่ขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็จำสายเรียบร้อยแล้วเพื่อนนะ สีดำนะครับเข้า เส้นสีดำนะครับสีแดงก็เข้าสีแดงนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับง่ายๆนะครับแค่นี้เลยนะครับนะเก็บ cable tie เก็บสายเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ช่องนี้ก็มีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับนะ สามารถถอดเปิดเปลี่ยนแล้วก็เช็คได้นะครับถ้าเกิดไฟไม่ติดก็มาเช็คฟิวส์ได้นะครับนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวผม test ให้ดูนะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนะ สองข้างนะครับนะสวิตช์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ อยู่ตรงใกล้ๆแฮนด์นะครับนะ โอเค นะครับ step หนึ่งนะครับเป็น สีเหลืองนะครับ step 2นะครับ เป็นสีขาวนะครับนะ เดี๋ยวเปิด1 2ให้ดูนะครับอันนี้ปิดนะครับ1สีเหลืองนะครับ2สีขาวนะครับนะ โอเคครับนะก็เดี๋ยว ไป test แสงกันต่อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมถ่ายฟิวส์ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับนะตัวนี้นะ เขียนว่า30นะ ผมเข้าใจว่าน่าจะ30แอมป์นะครับนะถูกผิดยังไงก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกัน หน่อยนะครับนะฟิวส์ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรนะผมดึงออกมาก็ดึงออกมาได้เลยนะครับนะ นี่แค่นี้เองนะครับนะแล้วก็ มีเลข 30 อยู่นะครับนะครับก็โอเคครับนะน่าจะประมาณนี้นะครับ เอาละเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวจะมา test แสงให้ดูนะครับนะตอนนี้แสงที่เพื่อนๆเห็นนะก็จะเป็น ไฟต่ำนะครับนะเป็นไฟต่ำปกตินะครับของตัวรถนะครับนะ แล้วก็ นี่จะเป็นไฟสูงนะครับนะ โอเค ไฟต่ำนะครับไฟสูงนะครับอันนี้ไฟปกติของรถนะครับนะ ก็ ค่อนข้างสว่างนะครับนะของตัว BM นะครับนะเดี๋ยวผมจะปิด ไฟของรถก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดชุดสปอตไลท์นะครับ ก็ step แรกนะครับก็จะเป็นแสงเหลืองนะครับ แล้วก็ step 2นะครับก็จะเป็นแสงขาวนะครับนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะเปิดเทียบกันนะครับคราวนี้นะครับว่าระหว่าง ของเดิมนะครับ ที่เป็นไฟต่ำนะครับ โดยปกติเวลาขับขี่นะครับไฟต่ำจะติดอยู่ตลอดเวลานะครับผมนะทั้งกลางวันกลางคืนนะครับนะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมจะเปิดในส่วนของ step ที่1นะครับไฟสีเหลืองเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเซตให้ตัวแสงไฟเนี่ย ส่องลงพื้นเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับนะ อันนี้ปิดก่อนนะครับนะ พอเปิดแสงสีเหลืองขึ้นมาเนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยสว่างกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆนะสว่างกว่าเดิมเยอะ แล้วก็แสงก็มี cut off ที่ค่อนข้างดีนะครับนะ ไม่ฟุ้งมากนะครับนะ โอเคอันนี้คือไฟต่ำรถปกตินะครับนะต่อไปผมจะเปิดไฟสูงเสริมนะครับ เป็น step 2นะครับของตัวสปอตไลท์นะครับ นะครับนะ ก็จะเลยไฟต่ำของรถขึ้นไปในระดับหนึ่งนะครับนะ ในเดิมๆนะไฟต่ำของรถนะครับ แสงขาวของสปอตไลท์นะครับ โอเค คราวนี้ผมจะเปิดไฟสูงบ้างนะครับนะ ไฟสูงของรถนะครับนะนี่ไฟสูงของรถนะครับนะ แล้วก็เปิด step ที่1นะครับ เห็นแสงสีเหลืองนะครับนะ ก็ มองค่อนข้างชัดนะครับนะในระยะใกล้ เวลาเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นถนนได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่า ไฟสูงของรถเนี่ยจะดูเบาไปเลยนะครับเนื่องจากว่าแสงของตัวสปอตไลท์นี่สว่างมากนะครับนะเดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะ ประมาณนี้นะครับนะ คือกล้องเนี่ยเขาก็พยายามจะ ปรับความสว่างนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับเลยเวลาเปิดแสงเหลืองขึ้นมาแล้วเลยดูเหมือนว่า ไฟสูงของรถเนี่ยไม่ค่อยสว่างแต่จริงๆคือสว่างนะครับนะแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยเขาไปโฟกัสที่แสงเหลืองทำให้ไป drop ความสว่างของ ตัวไฟสูงของรถลง นะครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังค่อนข้างสว่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสูงของรถนะครับนะ Step ที่1นะครับแสงสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ไฟสูงของรถนะครับเปิด step ที่2คู่กับไฟสูงของรถนะครับ โอ้โห นะครับ ก็ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ค่อนข้างสว่างมากนะครับแล้วก็ผมปรับไม่ได้สูง สักเท่าไหร่นะครับปรับพอประมาณนะครับเพราะว่ากลัวจะไป แยงตานะครับ เพื่อนๆที่ขับขี่สวนทางมานะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ถือว่าแสงที่ได้เนี่ย ค่อนข้างดีมากนะครับนะกับ ไฟขนาดนะครับ20 วัตต์นะครับ2ดวงนะครับนะแต่ว่าเรื่องการใช้งานเนี่ยก็เดี๋ยวขอผมลองใช้ดูสักพักหนึ่งนะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าด้วยราคาชุดสปอร์ตไลท์ชุดนี้เนี่ย169ขายึดชุดสายไฟนะครับกับชุดสปอร์ตไลท์259 บาทนี่ก็คือ ถ้าเสียแล้วก็เปลี่ยนเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> ไม่ต้องเสียดายนะลองดูว่าอยู่ได้สักปีหนึ่งผมก็โอเคแล้วครับนะครับนะปีละชุดก็โอเคแล้วครับสบายๆนะครับนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะก็เดี๋ยวผมจะ ส่งลิงก์นะครับแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับนะก็ไม่ได้ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะถ้าสนใจก็ลองเข้าไป เลือกหากันดูนะครับเลือกดูว่ารุ่นไหนถูกใจอะไรยังไงนะครับนะ ก็โอเคนะครับนะประมาณนี้นะครับ